สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเรามารู้จักคำว่าสิ่งแวดล้อมกันก่อนนะคะ สิ่งแวดล้อมคือสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรา มีมากมายหลายชนิด เช่น สัตว์ พืช บ้าน รถยนต์ เป็นต้นค่ะ ในสิ่งแวดล้อมจะมีทั้งสิ่งที่มีชีวิตและสิ่งที่ไม่มีชีวิตอยู่รวมกันนะคะ ซึ่งสิ่งมีชีวิตจะมีลักษณะสำคัญ เช่น กินอาหารได้ หายใจได้ เคลื่อนไหวได้ ส่วนสิ่งที่ไม่มีชีวิตจะไม่มีลักษณะดังกล่าวค่ะ วันนี้คุณครูมีกิจกรรมการทดลองมาให้เด็กๆได้ลองทำกันนะคะ กิจกรรมที่1ค่ะ สังเกตสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ สิ่งที่นักเรียนต้องเตรียมนะคะ คือใบงานกิจกรรมที่1ค่ะ สังเกตสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตค่ะ เมื่อนักเรียนเตรียมพร้อมแล้ว มาเริ่มทำกันเลยนะคะ เรามาดูใบงานแรกกันก่อนเลยนะคะ ใบงานกิจกรรมที่1 สังเกตสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตค่ะ หากคุณครูตั้งคำถามกับนักเรียนนะคะ ว่าสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิต มีลักษณะสำคัญแตกต่างกันหรือไม่ นักเรียนจะคาดคะเนคำตอบได้อย่างไรคะ เดี๋ยวเรามาทำพร้อมๆกันนะคะ เราอาจจะคาดคะเนคำตอบว่า สิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิต มีลักษณะสำคัญแตกต่างกันค่ะ เมื่อเราคาดคะเนคำตอบกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลองทดลองกันดูค่ะ ว่าจะเป็นไปตามที่เราคาดคะเนหรือเปล่า ก่อนอื่นนะคะ เราก็จัดเตรียมขวดโหลค่ะ แล้วใส่น้ำไว้ในขวดโหลนะคะ จากนั้นนะคะ คุณครูจะนำก้อนหินค่ะ ใส่ลงไปในขวดโหลนะคะ ให้นักเรียนลองสังเกตก้อนหินนะคะ เมื่อลงไปในน้ำแล้วมันเป็นอย่างไรบ้างคะ ก้อนหินเมื่อลงไปในน้ำจะนิ่งเลยใช่ไหมคะ จากนั้นคุณครูจะใส่ปลาหางนกยูงลงไปในขวดโหลนะคะ ให้นักเรียนสังเกตปลาหางนกยูงนะคะ ลงไปอีกตัวแล้วค่ะ ปลาหางนกยูงลงไปหลายตัวแล้วนะคะ เด็กๆสังเกตเห็นอะไรบ้างเอ่ย มันกำลังว่ายอยู่ใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ คุณครูจะใส่อาหารลงไปนะคะ ให้นักเรียนสังเกตนะคะ ตอนคุณครูใส่อาหารลงไปค่ะ ว่าปลากับก้อนหินจะมีปฏิกิริยาอย่างไรนะคะ อาหารลงไปแล้วเห็นไหมคะ นักเรียนสังเกตเห็นไหมคะ ว่าปลาจะว่ายมากินอาหารนะคะ ส่วนก้อนหินก็จะอยู่นิ่งๆเลยค่ะ ผลจากการสังเกตนะคะ เรามาดูก้อนหินในขวดโหลกันก่อนค่ะ มาดูการเคลื่อนไหวของมันนะคะ จากผลที่เราสังเกต ก้อนหินจะอยู่นิ่งกับที่ ไม่มีการเคลื่อนไหวหรือเคลื่อนที่ใช่ไหมคะ ส่วนการกินอาหาร ก้อนหินก็จะอยู่นิ่งกับที่เหมือนกัน และไม่กินอาหารปลาที่ใส่ลงไปในขวดโหลค่ะ ต่อไปเรามาดูปลาในขวดโหลนะคะ ปลาจะมีการเคลื่อนไหวและเคลื่อนที่โดยการใช้ครีบใช่ไหมคะ มันจะโบกครีบและโบกหางเคลื่อนที่ไปในน้ำค่ะ ส่วนการกินอาหาร ปลาจะว่ายน้ำไปกินอาหารที่ใส่ลงไปในขวดโหลและเคลื่อนที่ไปมาใช่ไหมคะ สรุปผลจากการทดลองนะคะ จากกิจกรรมที่ทำจะพบว่าปลาหางนกยูงจัดเป็นสิ่งมีชีวิตนะคะ เพราะปลาหางนกยูงนะคะ สามารถเคลื่อนที่และเคลื่อนไหวเองได้ค่ะ และมันสามารถกินอาหารเองได้นะคะ ส่วนก้อนหินจะจัดเป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิตค่ะ เพราะว่าก้อนหินเคลื่อนที่เองไม่ได้นะคะ และไม่กินอาหารค่ะ ดังนั้นนะคะ สิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตจึงมีลักษณะสำคัญที่แตกต่างกันนะคะ โดยลักษณะสำคัญของสิ่งมีชีวิตคือ ต้องหายใจนะคะ ต้องกินอาหาร ต้องขับถ่ายของเสีย มีการเจริญเติบโต มีการสืบพันธุ์ มีการเคลื่อนที่เองได้ และมีการตอบสนองต่อสิ่งเร้าหรือสิ่งกระตุ้นนะคะ จากกิจกรรมที่เราทดลองกันเมื่อกี้นะคะ และให้นักเรียนได้สังเกต เห็นไหมคะว่าปลามันจะไปกินอาหารนะคะ เมื่อกินเสร็จแล้วมันจะขับถ่ายของเสียออกมา ปลาจากตัวเล็กๆนะคะ ก็จะโตขึ้นโตขึ้น เมื่อโตใหญ่ขึ้น จนถึงวัยเจริญพันธุ์ มันก็จะมีการสืบพันธุ์ใช่ไหมคะ มันมีการเคลื่อนที่เองได้ เคลื่อนไหวเองได้ และปลาหลายๆตัวมันจะอยู่รวมกัน มันจะมีการตอบสนองต่อกันใช่ไหมคะ ส่วนสิ่งที่ไม่มีชีวิตจะมีลักษณะสำคัญที่ตรงข้ามกันกับสิ่งที่มีชีวิตค่ะ และผลจากการทำกิจกรรมนี้นะคะ ตรงหรือไม่ตรงกับตามที่เราคาดคะเนคำตอบไว้คะนักเรียน ตรงนะคะ ต่อไปนะคะ คุณครูอยากให้นักเรียนลองวาดแผนผัง หรือแผนภาพแสดงการเปรียบเทียบลักษณะสำคัญของสิ่งมีชีวิตและสิ่งที่ไม่มีชีวิตค่ะ เรามาทำพร้อมๆกันนะคะ ลักษณะสำคัญของสิ่งมีชีวิตและสิ่งที่ไม่มีชีวิต แบ่งได้ดังนี้ค่ะ เรามาดูของสิ่งมีชีวิตกันก่อนนะคะ สิ่งมีชีวิต เหมือนเมื่อกี้เลยค่ะ จะมีการเจริญเติบโตนะคะ มีการขับถ่ายของเสียออกจากร่างกาย ต้องการอากาศหายใจ มีการตอบสนองต่อสิ่งเร้า ต้องการอาหารและน้ำ มีการสืบพันธุ์ และมีการเคลื่อนไหวและเคลื่อนที่ค่ะ ส่วนสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ ก็จะตรงกันข้ามกับสิ่งที่มีชีวิตเลยค่ะ คือไม่มีการเจริญเติบโต ไม่มีการขับถ่ายของเสีย ไม่ต้องการอากาศหายใจ ไม่มีการตอบสนองต่อสิ่งเร้า ไม่ต้องการอาหารและน้ำ ไม่มีการสืบพันธุ์ และไม่สามารถเคลื่อนไหวและเคลื่อนที่ได้เองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ วันนี้เราเรียนรู้เรื่องสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตกันแล้วนะคะ นักเรียนลองสังเกตรอบๆตัวของนักเรียนนะคะ ว่านักเรียนพบเห็นสิ่งมีชีวิตและสิ่งที่ไม่มีชีวิตอะไรบ้าง แล้วลองเล่าสู่กันฟังกันนะคะ บทเรียนครั้งถัดไปจะเป็นเรื่องอะไรนั้น ติดตามกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ